กล้วยขายยังไงคะ2 หวี 50เอากล้วย2 หวี ไม่เอาค่ะ เอากล้วย2 หวีค่ะ สวัสดีหันมา สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้เรามาให้อาหารลิงอยู่ครับ
ที่ไหนครับ
ที่วัดสาย
วัดพระฉายจังหวัดสระบุรีครับ
ครับ
วัดพระพุทธฉาย
วัดพระพุทธสาย
ตอนนี้เฮียสวัสดิ์กำลังซื้อกล้วยนะคะ2 หวี 50นะคะ เห็นไหมโดนแย่งเลย วิธีการปอกกล้วยนะคะ โอ้ปอกเร็วมากเลยอร่อยไหม อร่อยไหมครับ รู้ดีกว่า อันนี้
ทำดูดิเดี๋ยวจะตกยายกลัวตกโต๊ะเนี่ย
เดี๋ยวนะ โอเคค่ะเดี๋ยวอันนี้เฮียสวัสด์ให้อาหารลิงนะคะ นี่จ่ายค่ากล้วยเลยสรุปทั้งหมด4 หวีโอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารลิงตรงนู้นกันเปลี่ยนบรรยากาศ
รับกล้วยถ่ายรูปแล้วรับ
โอเค มาขอเดี๋ยวมันมิจะให้มันนะไอตัวเล็กมันปีนมา เดี๋ยวนะ
เอ้ย
นี่ไงนี่ไงอ้วนดู มันปีนไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
วันนี้นะคะเฮียสวัสดิ์มาให้อาหารลิงที่วัดพระพุทธฉายอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลิงมาก่อนนะ เอาเลยไปกินกันเลยค่ะ
มา
โตโยนแกโยน
มา มันนี่ก็ มา โยนให้ตัวนู้นหน่อย
โตสวัสดิ์ให้ตัวนู้นหน่อยลูก นี่ให้ตัวนี้หน่อยลูก นี่นะคะ เอ้ยตัวเล็กหน่อย โอ้โดนแย่ง เอา มันกลัวโอ๊ย กลัวหัวหดแล้วจะได้กินไหมเนี่ย อันนี้นี่ ไอตัวเล็กอีก ลิงตีลังกานะคะ โอ้ดูไอตัวแย่งไปแล้วสวัสจะให้ตัวนี้ที่มันมีลูก โตนี่นะคะ
แม่ก็มีลูก
นี่ตัวนู้น เอาเฉยอีก
มันไม่กล้าไงมันกลัวตัว
เออ
นู่นนู่นโอ้ลูกอยู่นู่นนู่น
นี่สวัส
ลูกเห็นไหม
นี่ตัวนี้สวัสตัวนี้ โอ้ดูไอตัวแย่งไปแล้วลูก ยนนี่ให้ตัวนี้ ให้ตัวมีลูกนะคะ ดูมันดูดิดูดิมันแย่งอะ สู้มันเลยไม่ต้องกลัวมัน ดูตัวนี้จะโดนแย่งนะคะนี่ <laughs> นี่สวะให้ตัวท้องไหนตัวท้อง ตัวนี้ท้องเหรอคะ นี่ ตัวนี้น่าสงสารนะคะตัวนี้ไม่ได้กินเลย